น้องโฟนะครับมีเด็กอาสาอีกหนึ่งคนครับที่เด็กคนนี้นะครับเขายอมเสียสละเวลาของตัวเองมาทำประโยชน์ส่วนรวมอยากรู้แล้วนะครับว่าเด็กคนนี้จะเป็นใครไปติดตามกับโฟกันเลยดีกว่าครับ
ค่ะ
กลับมาอีกครั้งนะครับในโฟเด็กอาสาครับ โดยเด็กอาสาในวันนี้นะครับโฟก็มีหนึ่งคนที่อยากให้เพื่อนๆรู้จักกัน โดยเขานะครับเสียสละเพื่อประโยชน์ส่วนรวม โดยการไม่ไปดูหนัง ไม่ไปช้อปปิ้งครับ แต่เขานะครับได้ไปช่วยผู้ป่วยฉุกเฉินครับ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าเป็นอย่างไรนั้น ไปดูกันเลยครับ พี่มุกนะครับ หรือพี่กมลชนก สินทุมงคลชัย อาสาสมัครของมูลนิธิร่วมกตัญญูที่ได้เป็นตั้งแต่ตอนอายุ 14 ปีนะครับ โดยพี่มุกได้บอกไว้ว่ามีคุณพ่อเป็นแรงบันดาลใจครับ โดยมีอยู่วันหนึ่งนะครับ ที่พี่มุกเนี่ยกลับมาจากโรงเรียน โดยคุณพ่อไปรับมา และดันมีเคสเข้าพอดีครับ จึงทำให้คุณพ่อต้องไปอย่างกระทันหัน พี่มุกเลยต้องตามคุณพ่อไปด้วย พอมาถึงพี่มุกก็เห็นเลือดเต็มไปหมดครับ ตอนแรกๆพี่มุกก็กลัวครับ แต่พอได้ช่วยคุณพ่อหยิบเครื่องมือเล็กๆ น้อยๆ เกี่ยวกับการปฐมพยาบาลเบื้องต้น จึงทำให้พี่มุกนะครับอยากช่วยคนอื่น และมีคุณพ่อเป็นไอดอลนั่นเองครับ
เหตุการณ์แรกที่เจอกับตัวเองก็ พ่อไปรับที่โรงเรียนค่ะ แล้วเจอเหตุพอดี เป็นเหตุรถจักรยานยนต์ชนเสาไฟฟ้าค่ะ ก็เห็นเลือดเต็มเลยอ่ะ แล้วก็พ่อก็ลงไปช่วย ตอนนั้นเราไปถึงคันแรก แต่ว่าพ่อให้มุกอ่ะหยิบ ผ้าก๊อซหยิบอะไรอย่างเงี้ยที่พ่อบอกให้หยิบแต่ว่า มุกไม่รู้จักอะว่ามันคืออะไร หยิบผิดหยิบถูก แต่ว่า พอหลังจากเหตุการณ์นั้นค่ะ ก็ อยากจะช่วยเหลือให้ได้มากกว่านี้
โดยพี่มุกนะครับได้ใช้เวลาว่างในช่วงปิดเทอมให้เป็นประโยชน์นะครับ ถ้าเป็นเด็กคนอื่นนะครับก็จะเป็นดูหนังฟังเพลง หรือว่าดูทีวีนะครับ แต่สำหรับพี่มุกนะครับพี่มุกได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ โดยการได้ไปช่วยเหลือผู้ป่วยฉุกเฉินครับ โดยมีอยู่เคสหนึ่งนะครับที่พี่มุกได้บอกไว้ว่าเป็นเคสที่รถกระบะได้ชนกับรถจักรยาน โดยเหตุการณ์นั้นนะครับเกิดเมื่อตอนประมาณบ่ายโมงซึ่งเป็นอากาศที่ร้อนมาก โดยผู้บาดเจ็บนะครับได้นอนลักษณะคว่ำหน้าครับ แต่ก่อนที่รถพยาบาลจะมา พี่มุกก็ได้ให้กำลังใจเขาโดยการอยู่เป็นเพื่อนเขาและช่วยให้เขาสู้ต่อไปครับ แต่พอไปถึงที่โรงพยาบาลเขาก็ได้เสียชีวิตลงครับ ตอนนี้นะครับพี่มุกนะครับก็ยังเป็นอาสาสมัครกู้ชีพที่มูลนิธิร่วมกตัญญูโดยใช้ชื่อว่าทวีวัฒนา 29 อยู่นะครับ ถึงแม้ว่าเราจะเป็นเด็กนะครับ แต่เราก็สามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้นะครับ ดูอย่างพี่มุกเป็นตัวอย่างสิครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นเด็กผู้หญิง แต่ก็สามารถช่วยเหลือสังคมได้ครับ
ตอนแรกไม่ชอบเลยค่ะ ตอนแรกพ่อซื้อรถมาแล้วแบบเอาไปติดสติกเกอร์ ติดไฟอะไรอย่างเงี้ย แล้ว มันดูแปลกๆกว่ารถคันอื่น ก็ ไม่ค่อยชอบแต่ว่าพอได้เข้ามาทำแล้ว ก็รู้สึกว่า มันดีกว่าที่เราคิดไว้
ใค นะครับมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการทำความดี หรือว่าได้รับเบาะแสเกี่ยวกับการทำความดี สามารถนำมาแบ่งปันกับเราได้ที่ที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าใครอยากทำความดีสามารถทำได้ง่าย ๆนะครับ ที่บ้านหรือว่าคนใกล้ตัวก็ได้ครับสำหรับวันนี้นะครับ หมดเวลาของโฟแล้วนะครับโฟลาไปก่อนในโฟเด็กอาสาครับ สวัสดีครับ
และสำหรับใครที่อยากทำความดีนะคะ ไม่ต้องอายไปค่ะ เริ่มง่ายๆจากที่บ้านหรือว่าที่โรงเรียน แค่นี้เนี่ยก็เป็นเด็กดีเด็กอาสาได้แล้วค่ะ
และใครนะครับที่ไม่รู้ว่าโตขึ้นเนี่ยตัวเองเนี่ยอยากทำอาชีพอะไร หรือว่ายังคิดไม่ออกนะครับ ช่วงหน้านะครับ เรามีผลสำรวจอาชีพแปลกๆ แถมเงินเยอะมากๆเลยนะครับรอสักครู่และช่วงหน้ากลับมาดูกันครับ
โอ้โห